แจกแผนทริปเที่ยวไต้หวัน 3 วัน 2 คืน ตะลุยนิวไทเป หรือเมืองจีหลง ฉบับไปเองครั้งแรก EP 1 เราเลือกบิน flight เช้ามืดเพื่อไปถึงแล้วจะได้ลุยเที่ยวกันเลย ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นก็มาถึงไต้หวันแล้ว Day 1เราเริ่มเที่ยวกันที่แรกที่อุทยานเกาะเหอผิง มีค่าเข้าคนละ 120 ดอลลาร์ไต้หวัน ที่นี่จะมีลักษณะเป็นทางเดินเลาะไปตามแนวหิน ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีหินรูปต่างๆ ซึ่งสุดทางเดินก็จะเป็นวิวของทะเลที่สวยเหมือนภาพวาดในแกลเลอรี่ไม่มีผิดแล้วก็เดินทางมาต่อกันที่เจิ้งปิน Port Colour House เมืองริมท่าเรือที่ให้ feel เวนิสย่อมๆ และที่นี่เนี่ยยังถือเป็นที่เที่ยวใหม่ของไต้หวันอีกด้วย มีไฮไลท์อย่างบ้านหลากหลายสีสัน ให้เราได้มาถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เดินต่อมาอีกนี้ก็ขอแวะถ่ายรูปกับป้ายรถบัสสุดเท่อย่างทีแฮม จุดเช็คอินใหม่ที่ให้ feel วัยรุ่นเมกาสุดๆ เดินเที่ยวกันมาสักพักท้องก็เริ่มร้อง ขอแวะกินข้าวกันที่ร้านฉินเสียน ร้านอาหารไต้หวันรสชาติต้นตำรับที่เป็นอาหารมังสวิรัติถูกใจสายรักสุขภาพแน่นอน แถมรสชาติอร่อยไม่จัดเกินไปอีกด้วย อิ่มแล้วก็ไปลุยกันต่อที่จีหลงแลนด์มาร์คเพื่อมาเช็คอินกับป้ายชื่อเมืองที่คล้ายกับป้ายฮอลลีวูดและมุมถนนเท่ๆที่รับรองว่าถูกใจวัยรุ่นสาย street แน่นอน และไปกันต่อที่ YM Oceanic Culture and Art Museum พิพิธภัณฑ์แสดงและอนุรักษ์วัฒนธรรมทางทะเล ที่ภายในจะมีนิทรรศการเกี่ยวกับการประมงและการใช้ชีวิตของชาวเลในไต้หวัน รวมถึงโมเดลเรือเท่ๆแปลกๆอีกเพียบ ตกเย็นอากาศก็เริ่มเย็นขอแวะเติมพลังด้วยชาบูที่ร้านสร้างผินอู Exclusive ชาบูชาบู เมนูที่นี่จะเสิร์ฟมาแบบเป็นเซต มีให้เลือกทั้งหมูและซีฟู้ด ส่วนที่เด็ดก็คือน้ำจิ้มที่เราสามารถปรุงเองได้ตามใจชอบเลย และก่อนเข้าที่พักก็ไปหาอะไรกินจุบจิบกันที่เมี่ยวโข Night Market เป็นตลาดที่รวบรวมสตรีทฟู้ดไต้หวันและร้านของฝากไว้กว่า 200 ร้าน ที่ตั้งเรียงรายอยู่ข้างถนนให้เราได้เลือกซื้อ ชิมช็อปในราคาสบายกระเป๋า ส่วนที่พักของเราในคืนแรกก็คือ Harbor View Hotel ที่พักใจกลางเมืองเที่ยวสะดวกเดินทางง่าย แถมยังสามารถมองเห็นวิวสวยๆของเมืองจีหลงได้จากห้องพักเลย Day 2 เริ่มต้นด้วยอาหารเช้า local ที่คนพื้นที่แนะนำที่ร้านหยงเหอโต้เจียง ร้านซาลาเปาชื่อดังที่คนพื้นที่แนะนำนอกจากซาลาเปาแล้วเนี่ยที่นี่ก็ยังมีอาหารเช้าสไตล์ไต้หวันให้ลองอีกหลากหลายเมนูเลย และก็มาประเดิมที่แรกกันที่ท่าเรือสุยเวยหนึ่งในท่าเรือประมงที่สำคัญของไต้หวันที่ยังใช้งานกันอยู่ แต่ไฮไลท์ที่เรามาเลยก็คือวิวสวยๆที่มองเห็นวิวทะเลได้แบบพาโนรามาแถมบรรยากาศเนี่ยดีสุดๆ ไปชมวิวกันอย่างต่อเนื่องที่ The Mysterious Cross จุดชมวิวหินที่ถูกน้ำกัดเซาะตั้งเด่นอยู่กลางทะเล มาพร้อมฉากหลังที่เป็นทะเลกว้างๆมองไปทางไหนก็ชิลเหมาะกับการมาเดินเล่นพักผ่อนปล่อยใจมากๆ แล้วก็ไปต่อกันที่สื่อเหมินเคปเป็นที่เที่ยวริมอ่างเก็บน้ำสือเหมินที่เหมาะกับการมาปิกนิกเพราะว่าลมดี บอกเลยว่าบรรยากาศที่เนี่ยคือชิลสุดๆ และก็ไปกินลมชมวิวกันต่อที่ประภาคารฟู่กุ้ยเจียว เป็นประภาคารที่ตั้งอยู่ทางเหนือสุดของไต้หวัน มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูป และยังมีหลุมอุโมงค์ที่สามารถเดินลงไปแล้วจะเห็นวิวของทะเลตัดกับพื้นหญ้าสีเขียว ถือว่าเป็นการมองวิวที่แปลกใหม่ สุดๆ และมาถึงเมืองประมงแล้วก็ต้องไปเยือนท่าเรือเก่าแก่ของเขาสักหน่อยที่ฟูจี Fishing Harbor เป็นศูนย์การค้าอาหารทะเลสดที่ชาวประมงเนี่ยลงขายกันเองเลย สามารถเลือกซื้อและให้ร้านทำให้กินสดๆได้เลย หรือจะมานั่งร้านอาหารเนี่ยที่นี่ก็มีเหมือนกัน อิ่มแล้วก็ขอมามูกันสักหน่อยที่วัดเปลือกหอย ไฮไลท์ของที่เนี่ยเขาจะใช้ปะการังและเปลือกหอยจำนวนมากมาตกแต่ง บอกเลยว่าสวยงามจนละสายตาไม่ได้เลย และสำหรับสายมูวัดนี้ถือเป็นวัดยอดนิยม ที่คนจะมาขอพรกับองค์เทพเจ้าจี้กง เรื่องโชคลาภกันอีกด้วย แล้วก็มาเช็คอินกันต่อที่สะพานจือหลัน Park Ocean Viewing Platform สะพานที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดถ่ายพรีเวดดิ้งยอดนิยมของคู่รัก เพราะทั้งวิวและบรรยากาศริมทะเลสุดโรแมนติก ซึ่งสามารถชมพระอาทิตย์ตกไปพร้อมกับวิวสวยๆ ได้แบบพาโนรามาอีกด้วย ไปต่อกันที่วัดกวนอิมหยวนเต้า ไฮไลท์ของวัดนี้เลยก็คือรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมพันมือพันตา ตั้งอยู่บนยอดเขา แต่ด้านในเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูป ก็เลยได้เก็บภาพไกลๆมาฝากทุกคนนิดหน่อย และมื้อเย็นของวันนี้เราเลือกเป็นร้านเหล่ากังปิงซื่อติ่มซำอีกร้านยอดฮิตที่ทั้งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวเนี่ยแวะเวียนไปกินกันอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งเมนูที่ห้ามพลาดเลยก็คือเสี่ยวหลงเปานุ่มๆ ด้านในมีน้ำซุปสุดกลมกล่อม และปิดท้ายวันที่ 2 กันที่ถนนคนเดินตั้นสุย ถนนเนี่ยเต็มไปด้วยของกินของฝากสไตล์พื้นเมืองที่ละลานตาจนเลือกซื้อไม่ถูกเลย แถมเดินง่ายคนไม่พลุกพล่านเท่าไหร่อีกด้วย และที่พักของเราในคืนนี้ก็คือซีรีเวิร์ดโฮเทลเป็นโรงแรมวิวสวยที่ภายในตกแต่งเรียบหรูและสะอาดมากๆ วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนกันก่อน และคลิปหน้าเนี่ยเรายังเหลืออีกหนึ่ง EP สำหรับทริปไต้หวัน ถ้าไม่อยากพลาดทริปดีๆ รีวิวฉ่ำๆ กดติดตามกันไว้นะ
ค้นหาที่เที่ยวไม่กี่คลิกเข้า tripgether